คูเมืองกำแพงเมือง คืออะไรสำคัญไฉน ภาพ คูเมืองที่เชียงใหม่พ.ศ. 2506 คูเมืองกำแพงเมือง คืออะไรสำคัญไฉน ช่วงนี้เพลงที่กำลังมาแรงคงไม่พ้น ตีหนึ่งที่คูเมือง ของ ILLSLICK ที่แม้จะเพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 ทาง YouTube แต่ก็กวาดยอดวิวไปแล้วถึง 17 ล้านวิว นับถึงวันที่ 12 มีนาคม 2568 เพลงนี้ไม่ได้มีดีแค่ทำนองและเนื้อร้องเท่านั้น แต่ยังคว้า พระนอรักแมว อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาเป็นนางเอก MV จึงทำให้เพลงนี้ดังเป็นพลุแตกขึ้นไปอีก ภาพจาก YouTube อิลสลิกตีหนึ่งที่คูเมือง Official Video บทความนี้จึงอยากพาทุกคนมารู้จัก คูเมือง ที่ปรากฏในเนื้อเพลงว่าคืออะไรสำคัญไฉนทำไมหลายจังหวัดมี คูเมือง เป็นสิ่งสำคัญที่มีอยู่ในหลายชุมชน มักสร้างขึ้นด้วยการขุดดินขึ้นรอบๆหรือขนานไปกับกำแพงเมือง โดยให้ต่อเนื่องไปกับแม่น้ำลำคลองหรือทางน้ำเพื่อให้น้ำไหลเข้ามาในคูเมืองและมีน้ำในคูตลอดเวลา อาจสร้างไว้ด้านนอกกำแพงเมืองด้านในหรือทั้งสองด้านก็ได้ คูเมืองมีประโยชน์มากมายตั้งแต่ทำให้ชุมชนมีน้ำใช้ทั้งบริโภค อุปโภค การเกษตร การเดินทางทั้งยังช่วยป้องกันข้าศึกไม่ให้เข้ามารุกรานอีกด้วย ส่วนกำแพงเมืองเป็นสิ่งที่สร้างด้วยดิน อิฐเป็นแกนแล้วถมทั้งสองด้านด้วยดินเพื่อให้หนาขึ้นและมีความมั่นคง มีไว้เพื่อแสดงขอบเขตของชุมชนและป้องกันคนที่เข้ามารุกรานเช่นเดียวกับคูเมือง คูเมืองกำแพงเมือง หลายคนยังเรียกกันว่า คูน้ำคันดิน แม้จะคล้ายกันแต่ก็มีความต่างกันในแง่กฎหมาย คือคูเมืองและกำแพงเมืองเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ ไม่มีใครครอบครองได้แม้จะถูกทำลายไปแล้วก็ยังเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ยังคงอยู่ตลอดไป แต่คูน้ำหรือคันดินสามารถรื้อถอนหรือเลิกใช้เมื่อหมดความจำเป็น สามารถหมดสภาพความเป็นสาธารณประโยชน์ได้ ภาพ คูเมืองที่เชียงใหม่พ.ศ. 2506 อย่างไรก็ตามคูคันดินที่ว่าในชุมชนโบราณสามารถแบ่งออกได้สองแบบคือ 1. กลุ่มรูปแบบที่ไม่ขึ้นกับลักษณะภูมิประเทศ คือลักษณะไม่สัมพันธ์กับภูมิประเทศ ส่วนใหญ่อยู่บริเวณที่ราบมีการระบายน้ำมา กักเก็บไว้ในคูเชื่อมโยงกับน้ำภายนอกไม่ว่าจะเป็นน้ำทางธรรมชาติหรือคูคลองที่ขุดขึ้น มีหลายรูปแบบเช่นรูปแบบอิสระ วงกลม วงรี มุมมน มุมเหลี่ยม มุมหลายเหลี่ยมเป็นต้น 2. กลุ่มรูปแบบที่ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ คือมีรูปร่างเป็นไปตามภูมิประเทศ ที่ขุดคันดินล้อมรอบ มีลักษณะเป็นเนินสูงกว่าพื้นที่รอบข้างคูคันดิน กลุ่มนี้แบ่งได้ 3 รูปแบบ คือรูปแบบขุดล้อมรอบตีนเนิน มักพบในภาคอีสาน รูปแบบขุดล้อมบนเนิน และรูปแบบขุดล้อมรอบทั้งบนเนินและที่ราบ ปัจจุบันประเทศไทยยังมีคูเมืองกำแพงเมืองอยู่มากมาย ถ้าคุ้นหูกันหน่อยก็คงจะเป็น คูเมืองกำแพงเมือง ของจังหวัดเชียงใหม่ที่หลายคนชอบไปถ่ายรูปเช็คอินกัน